ถวายบังคมจอมราชา พระ บุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรสู่ดวงใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประกาศเคียงขัตติยไทย ไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชา ราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเลิศไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สาธุ
ถวายบังคมพระลูกนะคะ